มาตามหาครับทุเรียนครับทุเรียนท้องถิ่นครับเขาเขียนว่าชะนี140ครับ
ตั้งเลยแล้วกัน
พวงมณี160
เกือบ2 โลเนี่ยโอ้โหลูกแค่นี้เอง
อ๋อเหรอพวงมณีรสชาติ ยังไม่เคยกินนะ
เขามีชื่ออยู่นะพวงมณี
อ๋อเหรอก็มีชื่อไงชื่อพวงมณี อันนี้คือเขาให้เราหยิบเองใช่ปะ
เอ๋ก็ไม่รู้เขาไม่อยู่อ่ะ
แล้วก็หยิบเลยช่างดิช่างเสร็จแล้วก็เอาตังวางให้เขาอุ้ยต้องไปแกะเองอีก
ไม่ใช่เขาต้องแกะให้เราด้วย
อ๋อนี่ไงมาแล้วเจ้า
เขาต้องแกะเราแกะไม่เป็น
นึกว่าให้เอาตังวาง จุดเที่ยวต่อมานะครับที่เกาะช้างครับ มาเที่ยวกระท่อม ปลายนาป่าชายเลนที่เขาเขียนว่าสะพานแดงอะไรประมาณนี้นะครับ อุ้ย เพิ่งมาครั้งแรกครับ อย่าถามผมเลยครับ เนี่ยที่จอดรถ ตรงนี้เขาจะเขียนป่าชายเลน สลักเพชรบ้านนาใน เกาะช้าง
ตรงนั้นมีที่เข้าปะ
เราจะเดิน ข้ามสะพานแดงนะครับ เราจะชมป่าชายเลน คำว่าสะพานแดงก็คือเนี่ยครับเป็นสะพานไม้นะครับสีแดง ผมถามเขาแล้วนะครับว่าถ้าสีแดงมันซีดเขาจะทำไงเขาบอกก็ทาใหม่ นะครับเพราะว่ามันชื่อสะพานแดงไปละ
ที่เมื่อวานเรานั่งใต้ต้นโกงกางใบเล็กลูก
โอ้มีฝรั่งด้วยนะครับ
ใช่ไหมเนี่ยต้นเนี้ยมีอย่าง
โอ้ไม้ก็แข็งแรงอยู่ครับหนานะครับ
หอย
ประมาณ
หอย
2 นิ้ว
พอก
อ๋อหอยพอกหอยพอก
หอยขี้อะไรนะขี้ค้อนเหรอ
นี่เป็น ป่าชายเลน ทำอะไรเนี่ย
ปีนต้นไม้ เฮ้ยนี่เหมือนงูเลยเนาะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่โหเหมือนงูมาก อ่านสิลูกป่าชายเลนบ้านสลักเพชร ป่าชายเลนมีความสำคัญและประโยชน์มากมายมหาศาลเพราะป่าชายเลนปัจจุบันสถานสัมผัส หลายรูปแบบโอเคนะครับเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ เที่ยวกับลูกกับเมียละเหี่ยใจดูท่าคนที่ข้ามนะครับ ท่าจะเป็นอย่างนี้นะ เอา คนถ่ายเดี๋ยวดูคนถ่ายคนถ่ายจะข้ามไงนะครับไม่ต้องฮะเดี๋ยวถ่ายเองมาเถอะ โอ้ยเป็นยูทูบเบอร์ถ่ายเอง ถ่ายไงวะ นี่นะถ่ายอย่างนี้เข้ามา มุดเข้าไป ยังแข็งแรงอยู่ใช้ได้ใช้ได้ หัวร้อยรู ก็เนี่ยเป็นรูรูป่ะเนี่ยหัวเป็นร้อยรู เเพอะ เดินเที่ยวป่าชายเลนนี่คือดูวิถีนะครับป่าที่รักษาฝั่ง ก็จะมีทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับ อ๋อเขาถึงเรียกสะพานแดงถ้าเขาทาสีเขียวก็เป็นสะพานเขียวดิแสดงว่าจุดเริ่มต้นเขาจะเป็นสะพานแดง ประมาณนั้นนะ แต่ผมชอบนะที่นี่ไม้หนาดีอ๋อมีผุบ้างมีผุบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นไม้หนา
มันไม่มีดอก
นะครับ แล้วก็ใครชอบพวก ศึกษาพืชพันธุ์นะครับ ฝาดดอกแดงแต่เวลาเดินต้อง ดีๆนะครับเพราะว่าถ่ายคลิปไปคลิปมานะครับอาจจะล่วงตกป่าชายเลนก็ค่อยตรงนี้ นะครับนะ ต้องตาดีๆแบบผมนะครับ <coughs> ผมนี่จะสายตาคมมากนะแข้งขาก็แข็งแรง เที่ยวแบบ วัยอายุ53ยังไม่แก่ครับยังไม่แก่เจอจิ๊กโก๋นี่เตะได้อยู่ แต่ส่วนใหญ่ผมจะบอกจิ๊กโก๋ว่าให้เอาคอลงมาข้างล่างอย่าให้เกินหัวเข่าเพื่อให้ผมเตะได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะถ้าเขาเอาคอไว้ข้างบน เตะยาก ตะคริวกิน เที่ยวต่อดีกว่านะครับ พูดไปไงขี้โม้ทัวร์ ประมาณนี้นะ คนอื่นเขา เที่ยวกับเพื่อนฝูงของผมเวลาไม่ลงตัวครับนัดใครแล้วก็ เขาไม่ว่างเขาว่างกันเสาร์อาทิตย์ผมว่างวันไหนก็วันนั้นอ่ะ บางทีตื่นนอนมาก็ว่างละว่างแล้วก็ไปเลย นะครับถ้านัดเพื่อนโอ้โหต้องไปถามเขาอีกว่าเขาจะไปไม่ไป นะครับถามลูกถามเมียถามโอ้ยเยอะแยะ ผมก็เลย ไม่ใช่อารมณ์ศิลปินครับอารมณ์ว่าง ถ้าว่างมีเวลาก็ไปเลย นะครับเพราะว่าอะไรครับวันนี้เราพร้อมมันไม่พร้อมรอกันไปรอกันมาไม่ต้องไปกันพอดี ยิ่งเพื่อนผมปีที่แล้วตายหาไป4 คนไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ถ้ารอมันผมก็รอไปเรื่อยๆนะมันก็ไม่ได้ไปไหนแล้วมันตายหาไปแล้ว ปากไม่ดี อ่ะเที่ยวชมครับ ป่าชายเลนนี่ผมก็จะ
ฟ้าระวัง
ฮะ โอ้โหเที่ยวไปมีรูมีรูมีรู เนี่ยครับเป็นยูทูบเบอร์ต้องเดินดูดีๆนะครับนี่ครับเดินไปเดินมานี่ โอ้โหไม่ตายครับผม แต่ร้องครับเอ็งเอ็งเอ็ง อันนี้เป็นจุดพักนะครับ ให้ชื่นชม ความงามธรรมชาติ จริงๆวันนี้ดีนะไม่ค่อยร้อนมากเพราะว่ามันฝนตก เดี๋ยวตอนจากนี้ไปไหนต่อนะไปพายเรือ
สลักคอก
สลักคอก มันมีสลักคอก
เป็นเรือมาด
มันมีสลักคอกอะไรนะสลักเพชร
ที่เราไปเมื่อกี้สลัก
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่สลักเพชร
อ๋อเหรอ อ๋อนี่อยู่สลักเพชร เดี๋ยวจะไปพายเรือนี่สลักคอก พายเรือนี่เป็นยังไงอ่ะ
เป็นเรือมาดที่เป็นเรือที่ สมัยก่อนอ่ะที่เขาใช้ไม้ท่อนเดียวกันหมด
พายเองเหรอ
ไม่
มี
มีคนพายให้
อ๋อ
อ่านมามันคนละ200แต่ถ้าจะมีพายเองก็ไอ้พายเรือนั่นน่ะที่ชั่วโมงละ100มั้ง หรือคนละ100ก็ไม่รู้
คนละ200ก็6 3คนก็600
ใช่
เงินสดลดไหม ไม่ลดเหรอ ต้องวางบิลป่ะ
เขาจะไล่กลับเชียงใหม่เลย
เลยอ๋อ ถ้าจ่ายสดเขาต้องมีส่วนลดดิ แล้วต้องวางบิลไหมถ้างั้น วางบิลรับเช็ค ทำเรื่องง่ายๆให้มันยากก็ไว้
เฮ้ยระวังลูก
ชีวิตก็อยู่ยากเห็นไหมนะครับเนี่ยรายงานเนี่ยยูทูบเบอร์นะถ่ายดีๆนะถ่ายไม่ดีตกโบะข้างล่างเนี่ย นะครับ เนี่ย เนี่ย คอลลาเจนดีก็ ไม่ดังก๊อบแก๊บแล้วหลังจากที่ผมได้กินนะครับA B C ถึง Z เข้าไปนะครับโอ้โห
วันนี้ลืมกิน
หัวเข่าผมก็มีพลังวังชาไม่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บต่อไปแล้วครับ
วันนี้เราลืมกินวิตามิน
หลังจากที่ผมได้กิน สาร เสริมบำรุงอาหาร A B C D E F ถึง Z เข้าไปแล้วนะครับหัวเข่าผมก็ มีกำลังวังชาขึ้น นะครับเดินได้ ดีนะ โอ้ เพราะฉะนั้นไม่เป็นอีกแล้วนะครับก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับผมก็ซื้อเขากินเหมือนกันนะฮะ
ยืนดิ
โอ้โหร้อนเป็นบ้ารถติดอีก
เอ๋หันหน้ามา
แม่ดูเขาจะถ่ายรูปกัน โอ้ตอนนี้เดินเข้ามาในป่าชายเลนแบบ อากาศเปิดนะครับ
ตรงนี้เป็นไฮไลท์ถ่ายรูปสวยที่สุด
อ๋อตรงนี้เหรอไฮไลท์ สวยที่สุด
หมายถึงถ้าถ่ายรูปแล้วจะออกมาสวย
อ๋อ โอเคโอเคออกแถวนี้ก็คือจะถ่ายรูปแล้วออกมาสวยที่สุดนะ เมียผมบอกมางั้นนะ
เพราะมันเขียวทั้งสองด้าน
อ๋อมันเขียวทั้งสองด้าน เท่ยังลูกเท่ยัง นี่ลูกสาวครับ ถ้ากล้องถ่ายนี่เขาจะเอาร่มปิดหน้า น่าจะเป็นโรควัยรุ่น
ออกไป
วัยรุ่นจะแซงละ แซงได้แซงไป แซงอ่ะถัดตบไปเลี้ยวบ้างแซงซ้ายต่างหากอ๋อเราจะหลบขวาไหม ผิดเลนครับผิดเลน ว่าจะซื้อโดรนเหมือนเขานะครับ แต่เบื่อตรงโปรแกรมมันบินเนี่ยนะมันบินยากเหมือนกันนะโดรนนะครับ สวัสดีครับ คือถ้าโดรนมันง่ายกว่านี้นะมันโยนขึ้นไปเลยมันบังคับง่ายกว่านี้นะไม่ต้องเรียนรู้เยอะเนี่ยผมก็จะซื้อนะ แต่ว่าก็คงหนีไม่พ้นต้องซื้อครับโดรน ไม่งั้นนี่ ไม่มีเขาเรียกว่า ภาพทางมุมสูงนะครับ เดี๋ยวต้องซื้อโดรนสักอันนะครับ ว้าว เราก็จะเห็นนะ จุดหมายปลายทาง อ๋อไปกลับทางเดียวกัน เป็นทะเลนะครับ ทะเล ระวัง ระวังอะไรกันนักกันหนาลูก อ๋อ ฟันหลอ ฟันหลอ ไม้หักครับ มันหลุดลงไปฮะ
ใช่ ใช่ อันนี้แยกนะคุณหญิงไม่รวมกับที่โพสต์นะ ที่โพสต์ที่เอ็ดมันคือแค่3วิดีโออะ
เสร็จสิ้นแล้วครับทริปป่าชายเลนสลักเพชรครับ ไป ต่อไปก็จะไป ไหนนะ
สลักคอก
สลักคอกนะครับ
ล่องเรือ
ล่องเรือนะสลักคอก สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ซาปาประเทศเวียดนาม ออกเดินทางเข้าออกด่านจังหวัดนครพนม ผ่านประเทศสปป.ลาว นำท่านเข้าสู่เมืองวิน เมืองชายทะเลบ้านเกิดของท่านโฮจิมินห์ เดินทางสู่เมืองหลวงฮานอย ที่จะทำให้ท่านสัมผัสภาพระหว่างทางอย่างใกล้ชิด โดยการพักที่ฮานอยถึง2 คืน แล้วนำท่านเดินทางสู่เมืองซาปา เมืองที่แสนโรแมนติกแห่งเวียดนามแดนเหนือ ชมยอดเขาฟานซิปานที่สูงที่สุดของเวียดนาม พักโรงแรมชั้นเลิศของเมืองซาปา ที่จะทำให้ท่านได้ดื่มด่ำความงดงามของเมืองอย่างโรแมนติก นำท่านชมน้ำตกสองแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ ในชื่อจีนที่ว่าน้ำตกเต๋อเทียน ในชื่อเวียดนามที่ชื่อว่าน้ำตกบังยก เส้นทางรถยนต์ขับสนุก อาหารชั้นเลิศทุกมื้อ โรงแรมอย่างดีทุกคืนที่จะทำให้ท่านประทับใจ ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน สนใจ Line ID @TMX1972Z.